ก่อนก็เป็นป่าสมบูรณ์นะมันจะเป็นป่าใหญ่ๆจะมีหลายป่าป่าตะบุญป่าตะตุ่มป่าจาป่าฝาดแล้วก็ทางวัดเขาก็ให้คนเช่าเลี้ยงกุ้งต่อมาต่อมาก็กุ้งก็เลี้ยงไม่ได้ตายหมดก็เป็นที่ทิ้งรกร้างแล้วก็ผู้ใหญ่พรรษาก็ชวนชาวบ้านปลูกป่าไหวพระเทพไปเลยปลูกกันเรื่อยๆเรื่อยๆมาเนี่ยนะ
ก็ทีแรกก็ยังมัน ก็ยังหาคนเข้ามาดูแลไม่ได้ และเด็กก็เข้ามาเข้ามาช่วยเด็กก็เลยรักกันไปตามธรรมชาติเลย
ปู่แบนที่มาเทคอนกรีตที่มาทำศาลาที่เอาเงินมาสนับสนุนอะไรทำรั้วทำอะไรสั่งผมว่าลุงยาวดูให้ดีนะอีกสิบปีเราจะไม่ร้อนแล้วเราจะมีอุโมงค์อุโมงค์ต้นไม้เนี่ยเพราะว่ามันกิ่งก้านมันออกมาเร็วไงเนี่ย
ครั้งแรกที่ได้รู้จักที่นี่เลยคืออยู่ชมรมจิตอาสา แล้วครูที่ปรึกษาชมรมเนี่ยเขาขอแรงพวกเรามาช่วยกันปลูกป่าชายเลนค่ะ พวกเราก็เลยมีโอกาสได้มาทำความรู้จักมาศึกษาความรู้จากลุงลุง
พวกเราทีมชมรมผู้นำเยาวชนกองทัพไทย โรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี คือในตอนแรกเรามีปัญหา
ใช่
เรามีปัญหาเกี่ยวกับส่วนของป่าชายเลนนี้
อืม
แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะทำโครงการอะไรส่งไปดี
อืม
เราก็เลยเอาปัญหาตรงเนี้ยมาคิดเป็นริเริ่มเป็นแนวของโครงการแล้วก็ส่งไป่เลย
อืม ใช อ่า ว่าเราอยากจะปลูกแบบยั่งยืนเนี่ยค่ะ แล้วก็อ่ะส่งไป ใส่แนวคิดของเราแล้วก็ส่งไป
ใช่
เพราะว่าทุกครั้งที่ทำกิจกรรมเราจะพูดเสมอว่าครูอยากให้เราทำด้วยใจ ใจหนูมีใจจิตอาสาจริงๆ หนูทำอะไรหนูก็จะมีความสุข แล้วหนูก็จะประสบความสำเร็จ หนูจะไม่ต้องคำนึงถึงคนนู้นคนนี้เลยว่าทำแล้วได้อะไรทำแล้วใครจะชมทำแล้วใครเห็นบ้าง เราไม่ต้องคำนึง ขอให้เราทำเพราะเราอยากทำ
คือเขาถามข้อมูลในเชิงเขาเรียกอะไรอะปริมาณอะเชิงแบบว่าที่ต้องมีตัวเลขมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราแบบไม่รู้ไงเขาบอกอะไม่รู้แล้วเราจะทำโครงการได้ยังไงอย่างเงี้ยเธอต้องไปทำการบ้านมานะ ต้องไปรู้นะว่าพื้นที่มีกี่ไร่แบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยวิธีการปลูกที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
ระดับน้ำเท่าไหร่
ใช่เหมือนแบบว่าเขาทำให้โครงการเราอะมันมีประสิทธิภาพดีที่สุดอะเท่าที่จะแบบเป็นไปได้ค่ะพอยหลักเลยคือเป็นเรื่องของความยั่งยืนค่ะ คือเราไม่อยากจะมาปลูกพื้นที่ตรงนี้แล้วใช่ไหมแล้วปีต่อไปอะที่มีต้นไม้มีงบอะไรเข้ามาเราก็มาปลูกตรงนี้อีก เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ปลูกให้มันยั่งยืนให้มันเสียหายน้อยค่ะ เราก็เลยเริ่มโครงการยึดหลัก ซี อาร์ รักษาป่าบ้านเรา
ซี อาร์ ก็คือ หนึ่ง Rear คือเพาะปลูก สอง Repair คือซ่อมแซม สาม Return คือวนกลับมาดู สี่ Revolution คือพัฒนาต่อยอด
คือตอนแรกเราก็คิดแค่ว่าเราอยากจะปลูกให้มันแบบมีการดูแลสม่ำเสมอมากกว่าปลูกแล้วทิ้งแค่นั้นเอง แต่ว่าเราก็คิดขึ้นมาว่าเออมันควรจะมีหลักอะไรขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยคิดหลัก
ใช่
ซี อาร์ นี้ขึ้นมาค่ะให้เรายึดเป็นหลักอืม
เพราะถ้าเกิดเพราะถ้าเกิดมีหลักมันจะทำให้แบบว่ามั่นคงมากกว่า
ใช่แบบแผนงานเรามันจะแบบว่า มีสิ่งที่วัตถุประสงค์หลักที่เราจะยึดอะว่าปลูกตอนนี้แล้วตอนไหนมาสำรวจแล้วตอนไหนมาซ่อมแซมแล้วตอนไหนมาปลูกใหม่อะไร
เรียกว่าเป็นน้ำหนักแล้วก็เป็นรูปธรรมในการดำเนินงาน
ใช่จริงๆอ่ะเราไม่เคยมีตรงนี้มาก่อนเลยเราก็แค่ปลูกแล้วก็เออกลับแต่พอแบบมีโครงการเข้ามาเราก็เริ่มคิดอะไรที่มันเป็นระบบเป็นงานมากขึ้นใช่ค่ะ
คือที่แรกมาก็ก็ไม่ไม่เข้าใจว่าจะมาเพื่ออะไรมาทำอะไร แต่พอมาเห็นเด็กในกลุ่มของเยาวชนกองทัพไทยของโรงเรียนเบญจมานุสรณ์เนี่ยเข้ามาทำแล้วมาปลูกแล้วเขาก็ต้องมาดูแลรักษา แล้วมันทำให้เป็นตัวอย่างของโรงเรียนอื่นๆ ของเด็กนักเรียนหรือว่าในกลุ่มภาคเอกชนต่างๆ ที่เข้ามาเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกแล้วเนี่ยมันก็เลยต่อยอดกันไปเรื่อยๆ แม้แต่หลายๆโรงเรียนก็นำมาทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่บอกว่าเราอยากทำโครงการให้แบบมันยั่งยืนก็คือเราก็คิดกันแล้วว่าเราไม่อยากจบแค่รุ่นของพวกเราค่ะพอเราไปแล้วใช่ไหมเราจะใช้เรื่องของระบบชมรมเข้ามาช่วยโรงเรียนอาจจะมีชมรมจิตอาสาอยู่ใช่ไหมคะอ่าก็คือเราอ่ะจบไปแล้วก็จะมีรุ่นน้องใหม่ๆเออเข้ามาในชมรมอีกอ่าเราก็สื่อสารต่อไปให้กับรุ่นน้องเข้ามาดูแลตรงนี้ใช่ค่ะ
Big Classroom
อ่าใช่ก็คือในเรื่องของการต่อยอดสู่ศูนย์การเรียนรู้อ่ะอ่า
ใช่ครับ
อย่างตอนที่เราทำอ่ะคือมันยังใหม่มากใช่ไหมคะคือเราไม่สามารถทำทุกอย่างให้มันสำเร็จและเติบโตได้ภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนเราก็คิดไว้แล้วว่าในอนาคตอะถ้าเราส่งต่อน้องๆนะแล้วมันยังเป็นอย่างนี้อยู่โรงเรียนอ่ะเขาก็จะเห็นความสำคัญแล้วมันอาจจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ได้นะอันนี้คือแบบสิ่งที่เราคิดไว้นะคะแค่ตอนนั้นนะแต่เราแบบยังพัฒนาไม่ได้ไงแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่เราคิดคือโรงเรียนอ่ะเขาให้เห็นความสำคัญเขาก็เลยทำ Big Classroom ขึ้นมาคือให้นักเรียนในโรงเรียนสามารถเข้ามาศึกษาได้เป็นเหมือนศูนย์การเรียนรู้ใช่ค่ะเกี่ยวกับป่าชายเลน
ก็จะสานต่อรุ่นพี่ แล้วก็จะเชิญชวนพี่ๆน้องๆเข้ามาแบบศึกษาตรงนี้จุดนี้แล้วก็ค้นคว้าหาข้อมูลกันร่วมกันในกลุ่มทำกิจกรรม ก็ต่อยอดให้เพิ่มขึ้นขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยความแบบเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็ประสบการณ์การทำงาน